สวัสดีค่ะ มาเปิดร้านหมูกระทะค่ะ ชื่อร้านหมูกระทะว่าหมูกระทะเอวยี่แปด by ปนันชิตาค่ะ เพราะว่ากินหมูกระทะและเอวเหลือยี่สิบแปดเรามาดูสูตรกันนะคะว่าเราต้องใช้สูตรไหนค่ะอันดับแรกนะคะ เราก็ไปซื้อหมูมาจากตลาดนะคะ แล้วก็หั่นหั่นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้โซดานะคะ ใส่เข้าไป นะคะ แล้วก็ใส่ไข่ขาวเข้าไปค่ะเคล็ดลับค่ะ สักหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือหมูกระทะที่พี่เอหมักแล้วก็เราก็ราดไปเลยนะคะราดไปในหมูที่เราเตรียมมาค่ะมันเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แล้วก็ทิ้งแบบนี้ไว้สักครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะ เนื้อหมูจะแบบอร่อยมากนะคะ อันนี้ที่หมักเมื่อกี้นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะโดยด้วยตำลึงนะคะ หมูกระทะสูตรพี่เอนะคะ ดีค่ะ อืมอร่อยทั้งหวานนะ อืมอันนี้เป็นสูตรส่วนตัวนะคะ ต้องต้องบอกก่อน